สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ Thita พาเพลินพาทำแกงเห็ดดำอีกแล้วค่ะ จะกินให้หมด เพราะว่า ไม่อยากเก็บแช่แข็งค่ะ กินสดๆมันอร่อย วันนี้แกงเปรอะเลอะเทอะ ใส่หน่อไม้กระป๋อง ใส่ฟักทอง แล้วก็เห็ดดำ มาค่ะ เรามาลงมือทำค่ะ Thita ใส่เครื่องแกงลงไปแล้วนะคะ แต่เดี๋ยว น้ำมันน้อยไปนิด น้ำแกงเดือดแล้วค่ะ Thita ก็ใส่ฟักทองลงไปก่อนค่ะ โอ้ยควัน ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ หน่อไม้กระป๋อง Thita เอามาทุบๆค่ะ ใส่ชูรสค่ะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ล้นหม้อ เดี๋ยวมันก็ยุบนะคะ ไม่ต้องกลัว เห็นไหมคะ เห็ดยุบลงไปแล้วค่ะ นี่ Thita ก็จะใส่ น้ำข้าวเบือลงไปค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมมันสีเหลือง เพราะครก Thita ตำพริกแกงปักใต้ไว้ค่ะ <coughs> สีจากขมิ้นค่ะ สวยไปอีก ใส่ลงไปค่ะ เพื่อความเหนียวนัว อยู่ต่างแดนนะคะ ของสด Thita ไม่ค่อยมีหรอกค่ะ มีแต่ของแช่แข็งนี่ ฝักกระเจี๊ยบจากประเทศ ตุรกีและพวกนี้นะคะ เขา แช่แข็งมาลูกน้อยๆ แก้ขัดค่ะ ใส่ลงไปด้วย ใส่หลายๆอย่าง อร่อยค่ะ Thita ก็ ง่ายๆแต่ อร่อยค่ะ ใบแมงลักเราไม่มีนะคะ แต่เราก็ ใช้ ต้นกระเทียมค่ะ อันนี้หวานดีค่ะ ใส่แทนค่ะ ใส่แทนต้นหอม ใบแมงลักอนาถาค่ะ ชีวิตต่างแดน อยากกิน แกงแซ่บๆก็ แซ่บได้แค่นี้แหละค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ แต่น้ำปลาร้านี่ เขยลาวนะคะ เขยลาว ปลากระลาปลาเอ้ยปลาร้าปลากระดีสดไม่มีแล้วค่ะ มีแต่แบบขวดใส่ลงไปเลย ชอบมากใส่มากชอบนัว นัวก็ใส่ไปเยอะๆ ชิมนะ แซ่บอยู่ค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาอีกหน่อย ปลาร้าอีกนิดค่ะอีกนิด ครัว ปรุงไปชิมไป อร่อยเมื่อไหร่เราก็หยุดค่ะ คิดว่ารอเดือดอีกแป๊บหนึ่ง เสียดายไม่มี ใบแมงลักไม่งั้นแซ่บเวอร์ เห็ดตัวนี้อร่อยค่ะ เขามีสีดำนะคะ ตรงหัวเขา แล้วก็ ถ้าบอกว่ามันเหมือนกรึบๆมันเหมือนเห็ดนางฟ้าอ่อนๆนะคะ ชิมอีกรอบค่ะ ใส่ฟักทองเนี่ยอร่อยค่ะ หวาน หวานผัก จบด้วยการโรย จบด้วยการโรย ต้นกระเทียมค่ะ เห็นไหม แค่นี้ แกง Thita ก็ดูดีขึ้นมาแล้วค่ะ หม้อนี้ ผักล้วนๆค่ะ สดร้อนๆ คล่องคอดีนักแลค่ะ เดี๋ยวลูกสาวมากินข้าวด้วยค่ะ ใช้ได้ แค่นี้ละค่ะ Thita ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามและรับชม เดือดปุดๆแล้วค่ะ